สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigglive บอกและเว็บไซต์itcoolgang นะครับ วันนี้ IT Tip นะครับ เห็นหน้าเป็นตอนแรก ๆ เลยนะครับ ก็จะมาสาธิตในการย้าย Line นะครับ ปกติแล้วย้ายเนี่ย เวลาจะย้ายนะครับ ต้องย้ายผ่านอุปกรณ์ที่เป็น จะเป็นไปมาได้ และก็จะต้องยอมสละข้อมูล แต่ทีนี้ Line เพิ่งออกเวอร์ชันใหม่นะครับ ให้คุณย้ายง่ายเพียงแค่สแกนนะครับ สมมุติอันนี้เป็น iPhone นะฮะ แล้วก็ Android 1 เครื่องนะครับ คุณสามารถแค่สแกนฟืดแล้วก็ย้ายเข้าเครื่องได้ โดยข้อมูลของคุณยังอยู่ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลยังอยู่ไม่กี่วัน แต่ก็ยังดีที่ไม่มีอะไรเลย มาดูกันว่าวิธีการนี้จะทำได้อย่างไร พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ ตอนนี้เราจะมาทำวิธีการที่ว่านั้นนะครับ ว่าเราสามารถย้าย Line จากระบบปฏิบัติการที่แตกต่างกันทำอย่างไรนะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ เราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน Line ในเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ วิธีการเช็คเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ App Store หรือว่า Google Play Store นะครับส่วนมือถือ Huawei ก็เข้าไปที่ Huawei App Gallery นะครับ แล้วก็กดอัปเดตได้เลย โดยเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เราสามารถที่จะเช็ค แบบนี้นะครับ เราพิมพ์ Line ไปเลยนะครับใน iOS นะ ถ้าพิมพ์ผิดนิดนึงมันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่โอเคพอขึ้นนะครับ เวอร์ชันล่าสุดของมันนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน 12.0 ซึ่งจะย้ายด้วย QR code ได้นะครับ ตอนนี้ Line ผมอยู่ใน QR code นะครับ โดยอยู่ในเครื่อง iPhone ด้วยนะครับ วิธีการก็คือว่าคุณเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ปกติของ iPhone นะครับ จากนั้นกดปุ่มที่รูปฟันเฟืองนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นกดปุ่มตรงนี้ครับ เป็นการสแกน QR code กดปุ๊บนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เครื่องใหม่ก็เตรียมพร้อมมาไว้นะครับ โดยถ้าเรา set up เครื่องใหม่เรียบร้อย มันจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะผมกดเพื่อให้สแกน QR code แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นในเครื่องใหม่นะครับ เรากดปุ่ม เข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นกดเลือก QR code เรากดสแกนนะครับ อันนี้กดอนุญาตนะครับ ไม่งั้นกล้องจะใช้ไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับสแกนครับ พอสแกนเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีการถามนะครับ แบบนี้ ถามแบบนี้นะครับ ก็คือเรากดคำว่า ใช่ นะฮะ เรากดดำเนินการต่อ จากนั้น ถ้าเป็น iPhone ก็คือจะเป็นสแกนนิ้วหรือสแกนหน้าแล้วแต่นะครับ จากนั้นตอนนี้คือระบบการนั้นย้ายมาเรียบร้อยนะครับ และสิ่งที่ สังเกตได้อย่างชัดเจนมากนะครับ นั่นก็คือ สมมุติย้ายมาเสร็จปุ๊บ อันนี้คือต้องการดูว่าเอ้ยดึงประวัติแชทได้ไหม เนื่องจากว่ามันเป็นการย้ายข้ามระบบนะครับ มันไม่สามารถที่จะดึงข้อมูลแชทไว้ทั้งหมดนะครับ ก็กดภายหลังไปเลย แต่กดภายหลังไปเลยนี่ไม่ใช่ว่าข้อมูลไม่มานะครับ ข้อมูลที่เก็บไว้ประมาณ 14-15 วันล่าสุดนะครับ จะมา อย่างเช่นอันนี้นะครับ นี่ผมจะดูในแชทนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้ นี่ อันนี้คือแชทล่าสุดนะครับ ต่อให้มันย้อนไปขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าไม่เกิน 14-15 วันมันก็จะขึ้นมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชทแบบไหนก็ตาม หรือรับข่าวสารอะไรอย่างนี้ก็จะขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าเป็นฝั่งของ iOS ถ้าสมมุติว่าย้ายกลับไปจะทำอย่างไรนะครับสมมุติว่าตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ของ Android หรือว่า Huawei นะครับ เราสามารถกดไปที่ปุ่มเดียวกันนะครับ หน้าหลักครับ กดตรงนี้นะครับ ฟันเฟืองปึ๊บนะฮะอันนี้เราจะทำแบบย้ายไปย้ายมานะครับ แล้วกดปุ่มเดียวกันนะครับ พอกดปุ่มเดียวกันเสร็จปุ๊บ ระหว่างนี้ iPhone ก็ทำลักษณะเดียวกันครับ แล้วก็สแกน จากนั้นนะครับกดปุ่มใช่แล้วกดดำเนินการต่อ เสร็จปุ๊บ แค่นี้เองครับ ก็ย้ายกลับมา เรามาดูกันว่าข้อมูลนั้นอยู่ครบหรือเปล่านะครับ อันนี้จะบอกว่าไม่สามารถซิงค์ข้อมูลได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละระบบนะครับ มันก็จะบอกแบบนี้นะฮะ แบบนี้ แล้วก็กดข้ามไปเหมือนกันนะครับ Huawei ถ้าสมมุติว่า Huawei นั้นเป็นเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะไม่มีการบอกว่า backup ผ่านตัวของ Google แล้วนะครับ อันนี้ก็ลบไปนะครับ แล้วก็พอเข้าใหม่ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ทุกอย่างก็จะอยู่ใน iOS เรียบร้อยนะครับ แล้วมันจะข้อมูลจะครบไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ยังไม่ขึ้นอะไรนะครับขึ้นแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะใช้เวลาหน่อย นี่ก็จะเป็นข้อมูลล่าสุดแบบนี้นั่นเองครับเรียกว่าวิธีการเหล่านี้ไม่ยากเลยครับสำหรับในการใช้งาน ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับ มันจะเก็บได้แค่ 14-15 วันทุกแชทที่ส่งมา ฉะนั้นเนี่ยใครจะใช้งานต้องพึงระวังในข้อนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/biglivebox เช่นเคยครับ